สวัสดีทุกคน วันนี้เราอยู่ในเกม Demon blox อีกเช่นเคยนะครับ อ่ะ intro ไป โอเค วันนี้เราจะมาสอนทำปราณอัสนีนะครับ นี่ด้านข้างๆเรา ตอนนี้ผมปลดแล้วแค่สามกระบวนท่าเอง โอเค อย่างแรกเราต้องเลเวลยี่สิบเป็นต้นไปเหมือนผมนะครับ และผมแนะนำไปกับเพื่อนเยอะๆนะครับ เพราะว่าถ้าไปคนเดียวจะตายครับ ตายเพราะอะไรจะไปดูกันดีกว่า มันจะอยู่แถว Snow เลยครับ Snow City ซึ่งเป็นจุดเกิดบ้านเราที่แบบใกล้มาก เราจะเห็นอาจารย์อยู่ตรงนั้น อาจารย์อยู่กระท่อมไม้ เราก็แค่เดินไป แล้วก็เราจะเห็นอาจารย์คนนี้ครับ แล้วเราก็คุยกับเขา เขาก็ถ้าเราเลเวลไม่ถึงยี่สิบ เขาบอกให้กลับไป พอเราเลเวลยี่สิบเป็นต้นไป เขาก็จะให้ quest ฆ่าอสูรพวกนี้ครับ เห็นอะไรไหมครับ นี่ครับ นรกของต้องใช้ตามทำปราณอัสนีครับ ซึ่งต้องฆ่าสามสิบตัวนะครับ ซึ่งดูนะครับ แม้ผมจะเลเวลเยอะดู ผมก็เกือบสู้มันไม่ได้ครับ ผมก็เลยต้องใช้ปราณช่วยครับ ซึ่งปราณนั้นถือว่าแบบก็ใช้ได้นะครับ เออใช้ได้เลยนะครับ แต่ skill บาง skill ยัง bug อยู่ของผมนะ ของคนอื่นไม่ bug เป็นเพราะอะไรก็ไม่รู้ เป็นเพราะเน็ตหรือเปล่า เป็นไปได้ ผมก็ต้องมาฆ่าอสูรพวกเนี้ยสามสิบตัวแบบ อืมมันฆ่ายากมากอะเนี่ย ผมใช้ปลามันยังไม่ตายอะคิดดู คือแบบเลเวลมันเท่าไหร่ผมก็ไม่ทราบได้ แต่ผมเดานะ สี่สิบไม่ก็สามสิบอะประมาณครับ แต่ถ้าใครอดทนแบบอดทนได้ครับ สักประมาณเลเวลสามสิบคุณสามารถกลับมาทำปราณได้ครับ คือมันจะง่ายมาก เพราะผมยังสู้ไม่ไหวเลยอะดูดิ เหมือนโดนลุมอะถอยก่อน ผมต้องกดตัว control เพื่อปีนนะ โอ้โอ้ขอปีนก่อน ขอปีนนี่มันมันมันตามล้างแค้นชีวิตเรา เราก็ต้องรีบปีนครับ ปีนไม่ได้แล้วล่ะ เราก็ต้องแบบ อืม ใช้ท่าหกทบเลยอ๋อยังไม่พร้อม ยังไม่พร้อมหกทบ โอเค คลิปหน้าผมอาจจะมารีวิวปราณอัสนีนะ ถ้าผมทำพวกนี้เสร็จเร็วๆนะ ก็วันนี้เออพอแค่นี้ก่อนแล้วกัน บ๊ายบาย